เออ กินอันนี้แหละ
โอเค ที่จริงถ่ายทำแลบเล่นๆไปก็ได้เพราะว่าหนูไม่ได้เอาลงหนูแค่อยากเก็บ
เออ เองเองถ่ายทำไป
slow motion
เดี๋ยวพ่อพ่อถ่ายทำเองแกะไป
หนูงงกับ time-lapse มันที่ว่าอยู่ดีๆมันก็ มันก็ตัดไปดื้อๆซะงั้นเลยไร้เหตุผล
ครับ สวัสดีครับ พบกับนายอินอีกแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาแกะ มาม่าเกาหลี
ไม่ใช่
ไม่ใช่เรามาม่าอะไร
มันคือหม้อไฟที่ไม่ต้องใช้ความร้อน
หม้อไฟ ที่ใช้ความร้อน
ไม่ต้องใช้ความร้อน
ไม่ต้องใช้ความร้อน หม้อไฟที่ไม่ใช้ความร้อน
ใช่
เป็นอะไร หม้อไฟที่ไปกินในป่าได้
ใช่
ดูดูขอดูขอดูดูมี รายละเอียด อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ คู่มือในการ ประกอบอาหาร วิธีการ ต้ม ก็คือว่า ขั้นตอนที่หนึ่งปกติกุปกากากากุอุปทึบะอุเป็นภาษาเกาหลีนะครับ อ่านไม่ออก
ภาษาจีน
ออกเป็นภาษาจีน
ภาษา
บี แป๋ว
อย่าถ่ายติดหน้าหนูนะ
ติดติดแต่หัวโป้งตีน
ดีแล้ว ฮะ ก็เขาก็เอาลงช่องเขาอ่ะ
เอ้าติด เน็บเล็บขบอีกด้วย อันนั้นซองแรกคืออะไรซองแรก
ตรงไหน ตรงเนี้ยเหรอ
เออซองนี้คืออะไร
อันนี้น่าจะตะเกียบ
มีตะเกียบแล้วมีอะไรอีก
อ่าอันนี้เป็นคอนเน่เขาเป็นขนมกินเคียงกับอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ย
ขนมกินเคียงคู่เคียงกันอันนั้นคืออะไร
อืม น่าจะผัก
เป็นผัก
อ่า
เอาห่อผัก
แล้ววันนี้เส้น
อันนี้เส้น
อืม
ก็จะมีเส้นมีมีกล่อง
แล้วก็มีกล่อง กล่องใส อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์
เป็นเนื้อสัตว์ เดี๋ยวเราแกะมาทีละอันแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่ามันคืออะไรบ้าง
แล้วนี่ก็คือซองน้ำซอส
น้ำซอส
ซอส แล้วก็ อันนี้เป็นถุงให้ความร้อน
ถุงให้ความร้อน
อันนี้มันเป็นรส ซุปเนื้อมะเขือเทศ ซุปเนื้อมะเขือเทศ แรกเราคือต้องตัดทีละอย่างก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำ เราใส่เส้นก่อน ก็ใส่ผัก
ก็ฉีกง่ายดี ใส่ผักผักมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็น่าจะมี
เส้นเป็นเส้นอะไร เส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นเส้น เส้นมันของจีนนะเส้นมัน ข้าวโพดมีแครอท มีสาหร่าย มีมันฝรั่ง
มีปลาหมึกด้วยอ่ะนั่นคือไหนปลาหมึก
ไอปลาหมึกไม่มี
เหรอ มีแต่ผัก
มีรากบัว
อ๋อเป็นรากบัว
อืมแล้วก็นี่
นี่คืออะไร เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์
มีหมูไหม
เนื้อ
เป็นเนื้อเหรอ อันนี้คือเป็นเนื้อเหรอ
อืมเนื้อมันกลิ่นใช้ได้อะเนี่ยกลิ่นโอเคเลย
อืม กินใช้ได้ ใช่ กินเหมือนเนื้อเลย
เนื้อสิมาล่าอะไรล่ะ อืมกลิ่นดีกลิ่นดีแต่ว่าอยากได้ถุงขยะมากกว่านี้ขอถุงขยะหน่อยได้ไหม
หน้าตาเริ่มน่ากินแล้วมีเนื้ออยู่สักประมาณ ขีดหนึ่งถึงไหมเนี่ย
ของมันก็เยอะอยู่นะ
กล่องละเท่าไหร่นี่
สองร้อยมั้งรวมค่าส่งซื้อมาตอนลดราคา
กล่องละสองร้อยบาท
อืม
อันนี้คืออะไร น้ำมัน
น้ำผักน้ำพริกน้ำซอสอ่ะ
น้ำปุ น้ำพริกน้ำปรุง
ไม่เคยกินก็ต้องลองกินดู โอ้หอมแฮะ อืมอุ้ยอร่อย อืม
น้ำ
รสชาติ
ซอสมันเหรอ
อืมรสชาติดีปาดชิมได้
ไม่เอา เดี๋ยวก็ชิม
รสเนี่ยแต่น้ำมันน้ำมันเพียบเลย หมดแล้ว อัน
หมดแล้ว แล้วคนนี้ทำไงน้ำ
อันนี้น้ำใช่ไหม
น้ำ เออ น้ำ น้ำ กินได้ น้ำต้มแล้ว
ก็จะใส่น้ำ
ใส่น้ำท่วมเลยอ่ะ
เนี่ยเขามีขีดบอกขีดอยู่ตรงนี้
อ๋อ ใส่น้ำให้ตรงเท่ากับขีด
อ่า
แล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเอาอันนู้นไปใส่น้ำ ใส่น้ำอันนั้นใส่น้ำต้มพอไม่ต้องใส่น้ำกินให้ใส่น้ำธรรมดาพอ เดี๋ยวดูก่อนเขามีขีดมาให้ไหม อืมมีขีดมาให้อยู่นี่ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยขีดมาให้ต้องใส่น้ำตรงนี้
ใส่น้ำให้เท่านั้น
อืม
ก็รอ รอน้ำ รอต้ม รอไปใส่น้ำแล้วก็ใส่ถุง อันนี้เป็นถุง อันนี้ เป็น ถุงให้ความร้อน อ่านภาษา อันนี้เป็นภาษา ภาษา จีนหรือเปล่าครับ
ภาษาจีน
เป็นภาษาจีน อ่า อันนี้ภาษาจีน ถุงให้ความร้อน
ก็เอาอะ
มี น่าจะมีวันหมดอายุด้วย
ส่วนมากของจีนเขาจะมีแต่วันผลิตแล้วก็เขาจะมีกำหนดมาว่าประมาณนี้ของมีอายุกี่ปีเราก็นับเอง มีกรรไกรไม่ใช่ ตลกและ อ่านะ
แล้วก็ใส่ไปในน้ำ
ใช่
ใส่ไปน้ำแล้วก็อันนี้ตั้งไปเลย
ใช่แต่จริงๆถ้าอยากดูก็ดูหน่อยนะเนี่ยมันจะเริ่มเดือดแล้ว แต่เราแต่เราก็ต้องเนี่ยเริ่มพองแล้วแต่เรารีบใส่เพราะเดี๋ยวควันมันร้อน
อ๋อ
แล้วมันจะร้อน
อ๋อมันเริ่มฟองจูแล้วไง
ใช่
เริ่มเสียงดังชูแล้วนั่น
นี่ไง
เดือดกุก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 แล้ว ควันขึ้นโกโก้แล้วเนี่ย
อืมมันก็จะ
เริ่มเดือด
งั้นเดี๋ยวเราก็จะปิดฝา
น้ำเริ่มเดือด
ปิดฝาแล้วบ๊ายบาย
อ่าปิดฝา
รอ
โอเค ให้มันเดือด แล้วก็ เดี๋ยวรอมันสุกค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาแกะดูสองอันนี้มีอะไรบ้าง
อ่ะ แกะอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็น ตะเกียบกับช้อน คิดว่า ว่าเคยเห็น
ได้ยินเสียงเดือดกุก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 อยู่ใน
ช้อนช้อน
ช้อน อันนี้เป็นช้อน
ตะเกียบซึ่งเขาจะมีตัวต่อมาให้ด้วย
ตะเกียบ
นี่มีตัวต่อให้ด้ามมันยาวๆ ต่อด้ามเข้าไป
เป็นพลาสติกไหม
พลาสติก
เอา เอาทาง เอาทางที่ต่อคีบเหรอ
ใช่ไม่คือต่อเพื่อให้เราจับตะเกียบได้ง่ายขึ้นไงเพราะปกติอะถ้าเอามาแค่เนี้ยมันก็มันก็จะสั้นๆใช่ไหมเราจะคีบไม่ถนัด
อืม
เขาก็จะต่อได้
มีด้ามต่อตะเกียบ
ใช่มีด้ามต่อตะเกียบ ต่อได้ ที่จริงมันก็หลอดพลาสติกธรรมดาเนี่ย
อ๋อ แล้วอีก อีกอันน่ะ อีกอันอันนี้
แล้วก็
จะมีตะเกียบมีช้อน
แล้วก็อันนี้
เอาเข้าไปในป่าก็กินได้เลย
อันนี้มันเป็นขนม
เกียบ ช้อน ขนม
เป็นขนม
เป็นเหมือนคอนเน่เลย
คอนเน่อืม
อ๋อ รสชาติกรุบกรอบ
เหมือนเขาบอกเขาบอกว่าไว้ให้ไว้เอาแบบเหมือนกินกินไปแล้วก็เอาเนี่ยโรยเป็นกรุบกรุบแต่ว่าถามว่ากินกินก่อนไหมไหมก็กินก่อนได้มันมีรสชาติแล้ว
อ๋อ อ๋อ นี่ฟังเสียงเดือด มียังมีเสียงเดือดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มีเสียงเดือด
แล้วมีตรงนี้มีรูอ่ะ
นะควัน ใช่รูระบายอากาศ
รูระบายอากาศอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาดูควันตรงที่ออกตรงรู
รอไปสิบห้านาทีอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวพอหลังจากนี้ควันมันก็น่าจะเยอะขึ้น
เลื่อนมาทางนี้หน่อย เลื่อนมาใกล้ๆ อะไร เอช ไอ อ่ะ
Hai di lao เป็นแบรนด์ของเจ้าเจ้าของเจ้าอันเนี้ย
อ๋อ เฮดตี้เหลา
นี่เขาที่จริงเขามีนี่ด้วยในซอง เนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ
ไม้จิ้มฟันให้ครบเลยมีไม้จิ้มฟันด้วย
อ๋อ
มีขนมด้วย
บะหมี่มันจะติดฟันยังไง อ๋อ เนื้อติด
อืม เขาใส่ใจเขาให้ของเยอะ
ก็ ก็รอเดือด รอ รอ สิบห้านาที
อืม
รอสิบห้านาทีนะครับ เราจะดูควันตรงนี้ ควัน มีควันออกไหม ไม่ ยังไม่ออก โอเค งั้นเดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับ รอให้มัน ต้มจนสุก แล้วก็น้ำเดือด อันนี้เราเริ่มเห็นว่ามันมีควันออกมาแล้วนะครับ เริ่มมีควัน นี่เริ่มมีควันออกแล้ว สังเกตว่ามีควันออกมาจากรู ที่ระบายอากาศ นี่นี่ควันเริ่มออกแล้ว <laughs> มีควันออกฉุยๆแล้วนะครับ รออีกสักครู่เราก็จะได้กินแล้วนะครับ นี่เสียงเดือด ควันออกชุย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  มีควันออกนะครับ นี่ ต้องทำให้กล้องมัวเลยถึงจะเห็นควันออก นี่มีควันออก แล้วก็มีเสียงเดือด ก็คือตอนนี้ ถุงทำความร้อนก็กระทำกำลังทำปฏิกิริยา ส่งความร้อน ไปยัง บะหมี่ของเรานะครับ เดี๋ยวรอสักพักจน เสียงเดือดหายไป ก็จะได้ บะหมี่ที่สุก หอมอร่อย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ รอรอต่อไปครับ อันนี้มันคือชาบูหม้อไฟ
อืม อืมเขาเรียกชาบูหม้อไฟเพราะว่ามันเหมือนเครื่องชาบูเลยไงเหมือนเรากินชาบูหม้อหนึ่งแต่ว่าเป็นหม้อพกพาแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟเพราะว่า เพราะว่ามันมีที่ทำความร้อนอยู่แล้วไง
อ่า นี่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 โอ้โหตอนนี้ควันฉุยเลยครับ ควันขึ้นฉุยเลยครับ ตอนนี้กำลังเร่งเดือดร้อยองศา โอ้เห็นควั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 น ควันจากหม้อ หม้อต้มเลยนะครับ นี่ โอ้โห ควันขึ้น เห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน เห็นชัดเจนเห็นชัดเจน นะเอารูปร่างมาดูหน่อยสิ
เนื้อแน่นกว่าคอนเน่
นี่ครับรูปร่างเป็นอย่างนี้ ขนมที่แถมมาโฟกัสไหมโฟกัสอะ ขนมที่แถมมารูปร่างเป็นอย่างนี้ เออนี่นะครับ นี่นะครับ ลองกินดูนะครับ กรอบ อร่อย เดี๋ยวเราก็มารอ อันนี้รอ ต้ม ต้มอะไรนะ
ชาบู
ต้มชาบู หม้อไฟ รส
ซุปมะเขือเทศซุปเนื้อมะเขือเทศ
ซุปเนื้อมะเขือเทศต่อไปนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ โอ้ยควันขึ้นอย่างพวยพุ่ง โอ้ชัดเจนชัดเจนส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วครับ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับโชยมาเลยครับเตะจมูก กลิ่นหอมเตะจมูก
แต่อยากให้ดูช้อนมากเลยอะช้อนมันงองออย่างนี้ได้เลยอะ
อ๋อเออช้อนงอได้ช้อนตรงข้างตรงคอเป็นซิลิโคนนะ
ไม่มันก็พลาสติกแต่ว่าเหมือนแบบมันน่าจะแบบ
พลาสติกอ่อนนะ
อืม
โอ้ย นี่ครับดูควันพวยพุ่งไม่น่าเชื่อว่าซอง ให้ความร้อนเล็กๆนะครับใส่น้ำเข้าไป มันจะให้ความร้อน จนทำให้ ชาบูหม้อนี้สุกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็รอชมกันต่อนะครับ นั่งรอไปก่อนนะครับ
ฟังนะเต็มหัวเลยนะมึงหัวแตกอ่ะ
ลองเปิดดูก่อนนะครับ
เออ
ว่า มันจะได้หรือยัง
โอ้ย
โอ้ยน้ำ เดือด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  ได้ไหมได้ไหม ได้ยัง
น่าจะได้แล้วแหละ
อืม ร้อนแล้วร้อนแล้ว ควันโกโก้เลยครับ แต่ข้างล่างยังเดือดกุดๆๆอยู่เลยครับ นี่เส้น เส้นเส้นแก้วเหรอเส้น
เป็นเป็นเส้นเป็นเส้น เส้นมันสำปะหลังอ่ะของจีน
เส้นทำจากมันสำปะหลัง
อืมมันจะเหนียวกว่าเส้นวุ้นเส้นบ้านเรา
มีนี่มีบุไหลไหลบัว กับ
มีรากบัว
ไหลเขาเรียกไหลบัวไหมฮะ
รากบัว ไหลไหลบัวมันเป็นอันเล็กๆอันนี้รากบัว
ก็ไหลบัว
นี่รากบัวอยู่ใต้ดิน
เอาลากก็ลากแต่ว่าเขาเรียกไหลบัว
ก็มีสาหร่าย
เห็ดหูหนู
เออขอโทษค่ะ
อันนี้เห็ดหูหนู
แต่มันมีสามันมีสาหร่ายด้วยเนี่ยสาหร่าย
อันนี้สลาย สลายเป็นสลายพันธุ์อะไร
ไม่รู้ ว่าเนื้อหายไปไหนหมด
เนื้อจมไปข้างล่างหมดแล้ว
สงสัย
อันนี้อะไรนี่อะไรอันนี้เห็ด
เห็ด หมดแล้วแหละแล้วก็จริงๆมีข้าวโพดด้วยแต่น่าจะอยู่ข้างล่าง หาไม่เจอ อืมชิม
ยังยังไม่ชิมยังให้มันเดือดมันเดือดนี่มันเดือดจนหมดแล้วเหรอมัน
มันมันเดือดมันเดือดคือเรากินระหว่างที่มันเดือดได้เพราะเส้นมันดูท่าจะนิ่มแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวขอชิมเส้น
เอาลองชิมดิลองชิมดิ
ห้ามถ่ายนะเดี๋ยวชิมแล้วบอก
ชิมนี่นะเดี๋ยวให้น้องเขาลองไปชิม ชิมแล้วเดี๋ยวเขามาบอกว่า รสชาติเป็นยังไง นี่ควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ ควันยังขึ้นอยู่เลยน้ำยังเดือดอยู่เลย
อืม อร่อย
กรุบกรุบ
เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็รสเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเค็มกำลังดี
อืม เปรี้ยวเค็มกำลังดี
อืม
น้ำก็คือเติมเท่าปริมาณที่เขาบอกก็จะได้รสชาติที่พอดี
ใช่
อันนี้ยังยังเดือดไม่ไม่หยุดเลยเหรอ
อืม
ก็เดือดไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ใช่มันกว่ามันจะหมดปฏิกิริยากับน้ำอ่ะ
แต่นี่น้ำและน้ำในน้ำในหม้อเราร้อนไหม
นะ
ร้อนจี่ไหม
ตรงเนี้ยจับไม่ได้นะร้อนมากตรงตรงฐานเนี่ยจับไม่ได้ร้อนมาก
และไม่แต่น้ำในที่เราน้ำในแกงน้ำแกงเรา
เนี่ยเนี่ยร้อนร้อนสดร่องคล่องคอเลยร้อนแบบต้องต้องเป่าอ่ะต้องเป่ากินอ่ะ
อ่า อืม อ่า เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาต กินนะครับ เอาอ่าก็เอามาให้รับชมเป็นเท่านี้ครับ ขออนุญาต กินนะครับบ๊ายบาย